<laughs> และในที่สุดข้าก็ได้พบกับ
อ่ะตารางนี้ยัง
ประตู End Portal วันนี้ผมจะมาแจก seed นะครับ
ร้านมีสีชมพูเนี่ยเฮ้ยสีชมพูก็มี
ไม่มีอะไรมาก ปึ๊บ ปึ๊บ
เดี๋ยว
เพื่อผมจะได้ไปในโลกแห่งมังกร
ไม่พี่เอาไหมพี่จะซื้อไปฝากเผื่อให้
ผมจะต้อง
เอากี่แผ่นดีพี่
วางทั้งหมดจงเปิด โลกแห่งมังกรจงเปิด
เปา เปา
ครับ
ที่เขาใช้กระดาษ100 ตอนกี่แผ่น
แผ่นหนึ่ง
แล้วทำไมไม่บอก
ก็หนูบอกตอนนั้นไปแล้วไม่ใช่เหรอเอ้ยยังไม่บอก
บอกตอนไหนนะต้องบอกม้าหนูไม่รู้เนี่ย
อ๋อยังไม่บอกโทษทีโทษที ติด
อ๋อแผ่นเดียวพี่เปาบอกอ่ะเดี๋ยวเอาไปเผื่อสองแผ่นนั่นแหละพี่ไปคนละสองแผ่น ได้จ้ะ ได้จ้ะได้จ้ะเดี๋ยวเอาไปฝากไอ้เปาให้จะ
แปลงร่าง
พี่ไอ้เปาไม่เคยพูดนะพี่ไม่พูดเนี่ยตีมันจริงเนี่ย นิสัยไม่ดีเนี่ยเปาอ่ะ มีอะไรไม่ค่อยบอกถ้าส้มไม่โทรบอกม้านี่ม้าไม่รู้เรื่องจริงๆนะเดี๋ยวพี่หนูฝากไปแล้วแหละพี่สองแผ่นเหมือนกัน ขอเปาไปจ้ะจ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้ะ จ้าได้จ้ะ
เอาล่ะ เราก็จะใช้สิ่งนี้ และมือเปล่า กับอะไรอีกดีมา Ender Pearl และสุดท้าย นี่ก็คือ สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดเลย Dragon Head ใส่เลย ครบแล้วลุย เงี้ย เราอยู่ที่ไหน แกมาจากไหนไอหมูบ้าเอ้ย มัน Enderman นี่ นะมันเสียงอะไร มันมังกรสุดยอด และนี่คือการได้เข้า End Portal ครั้งแรกของผม ซึ่งมันต้องใช้ของจริงเท่านั้นถึงจะทำได้ และนี่ก็คือของ โคตรเจ๋งเลยวางบน bedrock ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวผมจะลองเอาไอ นี่ไง เขาให้วางบน bedrock เหรอ ปุ๊บ ไม่เห็นได้เลย โอเค อันนี้ก็คือมือเปล่าช่างมัน ตี ตีตีพลัง ตีตีพลังบึ้ง การตีคือตีพลัง แก้วตาย ยอ
มังกรนะ
มา
มังกรนะ
มังกรเหรอ เฮ้อ คิดว่าจะไปต่อทางมันไม่ได้เหรอ ไม่มีทางหรอก จ้า บนนั้นสินะ ฉันจะจัดการ หยอ ปัง บินลงไปเลย เฮ้อ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันดูก่อน โอ้ใช่ฉันใส่ชุดเกราะกับหมวกมังกรอยู่ มันก็เลยไม่ได้ไงล่ะ เราจะเอาจริงแล้ว ตักปีก รอแป๊บหนึ่งฮะ
ตรงโดนมังกรยิงตายอ่ะ
ตาดาดันดาดาดันดาดา
ที่ว่า มังกรจะฆ่าตาย
ตาดาดันตาดาดันตาดาดัน ดันดันดาดัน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  ตาดาดันตาดาดันตาดาดัน
มันเป็นแถบอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้
มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วล่ะทุกคนที่โหลดมามันก็เป็นอย่างนี้แหละ พูดจริงด้วย นานำนานำนำนำโอ้ยอย่ายุ่ง นานำนานำนานำนำดาดำดาดำดาดำผมตัดติดโอเคได้แล้วฮะ ผมจะกางปีกให้ดูเลย
ทำไม่ได้แน่เลยกดค้างหล่นลงไปตาย
เนี่ย กางปีกให้ดูต่อหน้าต่อตาท่านผู้ชมเลยนะครับ เฮ้ยกดผิด กราฟิก
โอ้บนมีชีวิตอยู่
เป็นไงล่ะ
ทำไมเนี่ย ทำไมมันขึ้นไปข้างบนไม่ได้
ไม่
ขึ้นข้างบนดิ
มันต้อง
มันลงได้อย่างเดียว
ใช่เนี่ย นั่นคือ ราชัน เดี๋ยวมาครับโอเคมาต่อกันเลยผมจะไปฆ่ามังกรแล้ว ผมเลิกเล่นดีกว่าฆ่ามังกรกัน โอ้ยมังกรโดนแน่ แล้วหนึ่งที่ พุยโย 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 แต่รู้ๆอาวุธนี้ต้องใช้ได้แน่นอน โย เป็นอะไรก็ มันใช่ไหมเนี่ย โอ้ โน ส้ม damage ภาค2เอา damage ไป รับคำ damage นี่เป็นไง รับ damage ไหมหน่อยไหมไอ้มังกรเอ้ย โย
มีของห้องอย่างน้อย
มาอยู่ตรงนี้เร็วเร็วเร็ว ดีมาก เพื่อยาไม่มีผลกับมัน
ทุกห้องอย่างน้อยเลยนะ
รู้แล้ว ยานี้ต้องได้ผลแน่นอน ดราก้อนเบด ยา
รอคนกัน
เดี๋ยวต้องเจอกับยาดราก้อนเบดอันนี้ ฉันต้องรออีกแป๊บหนึ่ง ให้ดาบ เบดมา ตีเร็ว ตีมันด้วยดาบนี่แหละ มันวางอย่างนี้ได้ใช่ไหม อ่ะมาเร็ว เร็วอ่ะ อ้อมเรียบร้อยไปซะไปซะ
ตายปะ
ลาก่อนลาก่อนไปซะไปซะลาก่อนลาก่อน
มังกรมันไม่ตาย
เดี๋ยวมารอเดี๋ยวมันจะมาตรงไอ้ตรงเบสล็อกตรงเนี้ย ตรงที่เนี่ย
เนี่ย
เออ เฮ้ยมาดูละ อ้าวมังกรตายแน่ไอ้มังกร
ทำไมอ่ะ
เตียงนอนไง เราสามารถฆ่ามันได้ด้วยเตียงนอนลืมเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่ เราจะใช้เตียงนอนคอยดูนะ อ้าว โอ้ย ไม่ติดหรอไม่ทัน เห็นไหม
ยังถึง แต่มันจะค้าง
ต้องใช้ TNT เอ้ยมันต้องใช้เตียงนอน เข้าใจ ปึ๊บ รับรองไอ้มังกรเจอดีนะอ้าวเรียบร้อย
มาเป็นรอ
รู้ละว่าจะกะจังหวะ TNT บ้ งคุณดู มา อีกแป๊บนึงโอเค
ทำไม
ปึ้ม
ตายแล้ว
ยัง มันเลือดเยอะเกินไป เราจะลองใช้ตัวนี้ดูนะ เผื่อมันได้ผลเพราะตัวเนี้ย มันจะยิงไง
วิ่ง มา อยู่ตรงนี้ อืม อย่างเงี้ยมันโหดเกินไปมันต้องเจอกับอะไร อืม เนี่ยมันโหด
ฮะ ใครเสก Wither ลง
ฆ่า
เดี๋ยวฆ่าดู
เนี่ยที่มันยิงอ่ะนั่นแหละ
มันยิง Enderman
มัน ไอ้ ขาดชัดๆเลย เออ อย่างนี้ใช้ได้นะ อืม อ้าวมันหยิบ เฮ้ยเกือบตายแล้ว ตาย
ตอนนี้มันแพ้ติงนอน คิว เอาเตียงนอนแล้วกดเตียงนอนมันจะไอ้พวกนี้มันจะระเบิด อย่าเพิ่งต้องรอให้มันเข้าใกล้ก่อนแล้ว เราจะบอกว่ากดได้ รอให้มังกรมาก่อน
กดอะไรอ่ะกดอะไรอ่ะ
เตียงนอนอย่างนี้เอาทัน
เออโอ้โห คน
เนี่ยเรากดเตียงนอนดิ
เดียว อืม
ทีเดียวโอ้โห Enderman ตาย มา มามาแล้วมา มา มา Ender Dragon โอเค เอาล่ะพวกเราจะขอเก็บไข่ไว้ก่อน เร็วคิวอย่าเพิ่งแตะต้องไข่นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเราจะเอากลับไปเรื่อยเราจะทำแบบ The End The End ไง เอาแล้วครับการ The End ใกล้มาถึงแล้วนะครับใครที่ชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับเอาล่ะผมจะพาไปดู The End ก่อนแล้วกัน อย่าทำอะไร โอ้ย โอ้ย
มึงเบา
ช่างเถอะแต่บอกอย่างนี้ก็ได้
กูเสกมาก็ได้โอเคจบ ไข่สองฟอง โอ้ย มัน โอ้โห
ได้ไปแล้ว Dragon Egg ไป3 2 1 go
อะไรอ่ะ
ตื่นตื่นจุดจบของ Minecraft และในที่สุด อ้าว
อะไรอ่ะ
ไม่
ออกจากเกมทำไม
โอ้โหตอนนี้คงเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ